เรื่องบ้านเช่าล้านนา ฉันทำงานเป็นเซลล์ขายเครื่องดื่มยี่ห้อหนึ่ง จึงทำให้ฉันต้องออกไปทำงานพบลูกค้าตามต่างจังหวัดบ่อยๆ และแต่ละจังหวัดที่ฉันต้องไปทำงานนั้น ก็จะต้องพักติดต่อคุยงานกันเป็นเวลาหลายวัน ซึ่งที่พักก็จะเป็นที่ที่ทางบริษัทแม่ที่กรุงเทพติดต่อไว้ให้ตามงบ จะเลือกดีๆแพงๆก็คงไม่ได้ ก็ได้พักดีบ้างไม่ดีบ้างก็แล้วแต่กันไป ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร เพราะฉันเองและทีมน้องๆที่ไป ก็พักกันได้หมด ขอให้สะอาดและปลอดภัยก็พอ แต่ตอนหลังความคิดที่ว่าแค่เท่านี้ก็พอ มันได้เปลี่ยนไป เมื่อมีสถานที่พักแห่งหนึ่ง ที่ทำให้ฉันลืมมันไม่ลง และเป็นสถานที่ที่ทำให้ฉันจำมาจนถึงทุกวันนี้ ช่วงนั้นเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์ในจังหวัดท่องเที่ยวชื่อดังแห่งหนึ่งทางภาคเหนือ ที่ฉันและน้องๆต้องเดินทางไปร่วมงานอีเวนต์เป็นเวลาสามวันจนจบเทศกาล ฉันก็ได้ให้น้องที่บริษัทเตรียมจัดหาที่พักให้เหมือนเคย แต่รอบนี้ที่พักหายากเป็นพิเศษ เพราะเป็นช่วงเทศกาล หาเท่าไหร่ก็ไม่ได้สักที ไม่ว่าจะถูกหรือแพงก็เต็มไปหมด ทั้งๆที่เราขึ้นมาก่อนวันงานสองวัน จนคนท้องที่ต้องแนะนำให้มาพักไกลเมืองหน่อย ซึ่งพวกเราก็ต้องให้รถตู้พากันมาหาเอง จนมาเจอที่หนึ่ง เป็นที่พักสองชั้น เป็นบ้านไม้หลังเล็กๆสไตล์ล้านนา มีสี่ห้อง พวกเราจึงตัดสินใจพักกันที่นี่ เพราะว่าเหนื่อยล้าจากการเดินทางที่รถติดมากด้วย บ้านนี้ห้องนอนจะอยู่ข้างบนทั้งหมดสี่ห้อง แต่ใช้ได้แค่สามห้อง ส่วนอีกห้องหนึ่งเจ้าของบ้านบอกไว้ว่า ห้องนี้เป็นห้องเก็บของเก็บอุปกรณ์ต่างๆ เจ้าของบ้านจึงได้ล็อกกุญแจห้องไว้ ซึ่งพวกเรามารวมกันเจ็ดคน รวมคนขับ ทุกคนก็แยกย้ายกันพักผ่อน ห้องละสองคน ส่วนพี่คนขับรถก็ขอนอนข้างล่าง เรารีบอาบน้ำนอน เพราะพรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้าเพื่อไปเซอร์เวย์และติดตั้งบูธในเมือง แต่พอนอนไปได้สักพัก ก็ได้ยินเสียงเหมือนเสียงคนเดินอยู่ที่ห้องข้างๆ ที่เป็นห้องล็อกเก็บของไว้ เหมือนมีคนกำลังลากอะไรสักอย่าง ฉันก็คิดในใจว่าคงโดนผีหลอกแล้ว เลยพูดในใจบอกว่าเรามาทำงาน ไม่ได้ตั้งใจมารบกวน ตอนนี้ก็ดึกแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนกลับมา จะซื้อน้ำ ซื้อดอกไม้มาถวายให้ ผ่านไปสักพัก เสียงเดินนั้นค่อยเงียบหายไปจนฉันหลับ แต่มารู้สึกตัวอีกทีเพราะรู้สึกเจ็บที่หน้าอกพยายามจะดิ้นขยับตัวแต่ก็ขยับไม่ได้ ฉันจึงกลั้นใจฝืนลืมตาขึ้นมาก็เห็นเหมือนที่คิดไว้จริงๆฉันเห็นผู้หญิงใส่ชุดสีดำ นั่งยองๆบนหน้าอกของฉันอยู่ฉันพยายามดิ้น และสะกิดน้องที่นอนอยู่ด้วยกันข้างๆแต่ก็ขยับไม่ได้ จนกระทั่งมีน้องอีกห้องมาเคาะประตูดังมากฉันจึงหลุดออกมาจากสภาวะนั้นได้ และน้องคนที่นอนอยู่ด้วยกันก็ตื่นลุกขึ้นไปเปิดประตู เหมือนไม่ได้รับรู้ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับฉัน พอประตูเปิดก็เป็นน้องผู้หญิงที่นอนอยู่อีกห้องหนึ่งร้องไห้เข้ามาและบอกว่าอยากกลับบ้าน และรีบดึงพวกเราสองคนและตามเพื่อนผู้ชายอีกห้องลงไปรวมตัวกันข้างล่าง แล้วน้องเขาก็เล่าว่านอนอยู่ดีๆมองไปที่ข้างบนเพดานกำลังจะหลับแต่อยู่ๆก็เห็นเหมือนมีตาคนมองลงมาที่ข้างล่างตานั้นสีแดงกล่ำมองกลับลงมาจึงตกใจกลัวและวิ่งมาเคาะห้องเราด้วยความที่ดึกมากแล้วและที่พักก็หายาก ก็คิดว่าพรุ่งนี้จะย้ายออกทันที ฉันจึงให้ทุกคนย้ายมานอนเปิดไฟรวมกันที่ชั้นล่างก่อน และได้ทำการสวดมนต์ร่วมกันก่อนนอน ทันทีที่พวกเราเริ่มสวด ก็มีเสียงกระทืบเท้าดังลงมาจากห้องที่ถูกล็อกปิดตายเอาไว้ กระทืบแรงมากตลอดเวลาที่พวกเราสวดมนต์ จนน้องคนหนึ่งทนไม่ไหว และขอให้เราย้ายออกคืนนี้เลย ทำให้พวกเราต้องกลับขึ้นไปข้างบน เพื่อที่จะเก็บของในห้อง โดยที่ไม่มีใครกล้าขึ้นไป คราวนี้พวกเราทั้งเจ็ดคนจึงขึ้นไปข้างบนพร้อมกัน ทันทีที่ขึ้นไปชั้นสองก็มีเสียงเหมือนสวดอะไรสักอย่างแบบล้านนาดังออกมาจากห้องที่ปิดตายอยู่นั้นแต่เป็นเสียงหวีดแหลมฟังแล้วดูน่ากลัว เพราะมีเสียงทุบออกมาจากห้องนั้นตลอดเวลา ซึ่งพวกเราก็มั่นใจว่าไม่ใช่เสียงคนแน่ๆ และไม่มีใครที่คิดจะเปิดดูในขณะที่กำลังเอื้อมมือไปเปิดห้องที่จะเข้าไปเก็บกระเป๋าเสื้อผ้านั้น ไฟก็ดับพรึบลง ทุกอย่างเงียบหมด ยกเว้นเสียงสวดล้านนานั้น มันจึงทำให้พวกเราเปิดไฟฉายจากมือถือ แล้วเดินกลับมารวมตัวกันที่ข้างล่างเหมือนเดิม ไม่มีใครกล้าเข้าไปหยิบของ ต้องออกมานอนในรถตู้และหลับกันไปเมื่อไหร่ไม่รู้จนเช้า มาตื่นอีกที ตอนที่เจ้าของบ้านที่ให้เช่ามาเคาะรถตู้ปลุกให้ไปกินกาแฟ และขนมปังที่เตรียมเอามาให้ แต่พวกเราไม่มีอารมณ์กินแล้ว เราขอร้องให้เจ้าของบ้านพาเราขึ้นไปเก็บของและขอเงินคืนเพื่อที่จะย้ายออกจากที่นี่ทันที และเล่าเรื่องราวที่เจอเมื่อคืนให้เขาฟังแต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้ตกใจเท่าไหร่ แถมบอกพวกเราว่าให้นอนต่อเถอะเพราะในเมืองที่พักหายากแต่พวกเราก็ยืนยันว่าจะย้ายออกทางเขาก็ไม่ยอมคืนเงินและโทษว่าเป็นเพราะมีคนของเราไปเคาะห้องนั้นหรือเปล่าจึงทำให้เกิดเหตุการณ์ที่น่ากลัวแบบนั้นขึ้น ฉันก็ตกใจ แสดงว่าเจ้าของบ้านรู้อยู่แล้วว่าที่นี่มีผีแต่ก็ยังให้พวกเราเช่าเข้าพักพอไล่ถามกันก็มีรุ่นน้องผู้ชายในทีมของเราไปเคาะห้องนั้นจริงๆแต่ไม่ได้มีเจตนาจะลบหลู่ใดๆก็เห็นประตูปิดอยู่แค่อยากรู้ว่ามีอะไร เราตกลงใจกันว่าจะไม่ขอเงินคืนก็ได้ แค่ให้เจ้าของบ้านบอกมาว่าในห้องนั้นมีอะไร แต่เจ้าของบ้านก็ไม่ยอมบอกทันทีที่พวกเราโวยวายจะเอาเงินคืนให้ได้ เสียงทุบห้องและบทสวดนั้นก็ดังมาจากในห้องที่ปิดตายอีกครั้งทั้งๆที่เป็นกลางวัน และคราวนี้พวกเราก็ยอมทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างรีบขึ้นรถตู้ออกไปจากบ้านนั้นอย่างทันทีโดยที่ไม่ได้หันหลังกลับไปมองอีก พอเข้าเมืองได้ก็รีบจัดบูธให้เสร็จแล้วพากันไปวัดทำบุญทำสังฆทานกันชุดใหญ่พร้อมกับโทรหาบ้านเพื่อนของคนรู้จักเพื่อขอไปอยู่ด้วยโดยที่ไม่ได้เล่าอะไรให้ฟัง อ้างแค่ว่าหาที่พักไม่ได้เพราะเต็ม และหลังจากงานนั้นพวกเราก็ไม่ไปทำงานในช่วงเทศกาลอีกและถ้าจะไป ก็จะขอจองที่พักเองทุกครั้งเพราะไม่อยากพบเจอกับเหตุการณ์เช่นนั้นอีก